สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหงส์ทุกท่าน วันนี้ในวันที่หัวใจของพวกเรายังคงแหลกสลาย ผมได้อ่านบทความหนึ่งจากใจของแฟนบอล บทความที่พยายามจะกลั่นความรู้สึกทั้งหมดออกมาเป็นตัวอักษร เพื่อระลึกถึงชายผู้เป็นที่รักของเรา บทความที่ชื่อว่าดิโอโก โชตาคือหมายเลข ยี่สิบ ของเราตลอดไป มันไม่ใช่แค่เบอร์เสื้อ แต่มันคือตัวตน คือสัญลักษณ์ จำวันแรกที่เขาย้ายมาได้ไหมครับ วันที่หลายคนตั้งคำถาม วันที่หลายคนสงสัยว่านักเตะจากวูฟส์คนนี้จะมาทำอะไร จะมาสอดแทรกสามประสานที่ดีที่สุดในโลกได้อย่างไร แต่เขากลับใช้เวลาไม่นานที่จะเปลี่ยนทุกคำถาม ให้กลายเป็นเสียงตะโกนเรียกชื่อของเขาดังกึกก้องไปทั่วแอนฟิลด์ เขาไม่ใช่แค่นักฟุตบอล แต่เขาคือ solution คือคำตอบสำหรับทุกปัญหาในแนวรุก ในวันที่ทีมตันๆ คิดอะไรไม่ออก เรามักจะเห็นเยอร์เกนคล็อปหันไปที่ม้านั่งสำรอง แล้วคนที่ลุกขึ้นมาพร้อมกับแววตาของนักฆ่า ก็คือดิโอโกโชตา เขาคือศูนย์หน้าที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งที่เราเคยมี เท้าซ้าย เท้าขวา ลูกโหม่ง เขาสามารถทำประตูได้จากทุกรูปแบบ เขามีสัญชาตญาณของเพชฌฆาต การหาช่องว่างในกรอบเขตโทษของเขา มันคือศิลปะ มันคือความฉลาดที่หาตัวจับได้ยาก แต่สิ่งที่ทำให้เรารักเขามากกว่าฝีเท้า ก็คือหัวใจของเขา เขาคือศูนย์รวมของจิตวิญญาณนักสู้ คือนักเตะที่ไม่เคยยอมแพ้ ไม่ว่าสกอร์จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน คุณจะเห็นเขาวิ่งไล่บอล วิ่ง pressing ตั้งแต่แดนหน้ายันแดนหลัง เขาคือคนที่เล่นฟุตบอลด้วย passion เล่นเพื่อตราสโมสรที่อยู่บนหน้าอก เขาคือคนที่ทำให้เราเชื่อมั่นว่า ต่อให้เหลือเวลาแค่นาทีเดียว เราก็ยังสามารถยิงประตูได้ เขาคือ Mister Clutch คือคนที่เกิดมาเพื่อช่วงเวลาสำคัญ บทความนั้นเขียนไว้ว่า การจากไปของเขามันเหมือนกับเพลงท่อนที่ดีที่สุด ถูกตัดจบไปอย่างกระทันหัน มันทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและความทรงจำ ความทรงจำในวันที่เขายิงแฮตทริกที่เบอร์กาโม ความทรงจำในวันที่เขายิงประตูชัยในรอบชิงชนะเลิศ และความทรงจำในรอยยิ้มที่ขี้เล่นของเขา วันนี้เสื้อหมายเลข ยี่สิบ อาจจะว่างลง แต่ในหัวใจของพวกเราชาวเดอะค็อปเบอร์ ยี่สิบ จะมีเจ้าของเพียงคนเดียว และคนคนนั้นก็คือดิโอโก โชตา หลับให้สบายนะฮีโร่ นายอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลง You Never Walk Alone ในแอนฟิลด์อีกแล้ว แต่นายจะไม่มีวันเดินเดียวดายในความทรงจำของพวกเราตลอดไป แล้วเพื่อนๆ พี่น้องชาวหงส์ล่ะครับ ความทรงจำที่ดีที่สุดที่คุณมีต่อดิโอโก โชตาคืออะไร ร่วมแชร์และระลึกถึงเขาได้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ